แล้วครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกมSummoners War Chronicles นะฮะเราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่เข้ามาในช่วงเที่ยงคืนของเมื่อวานแล้วก็รวมถึงวันนี้นะครับผมที่เป็นการอัปเดตใหม่นะฮะเรามาที่โหมดของกิจกรรมพิเศษนะครับผมก็คือSummoners War จัดเต็มนะครับผมก็คือ Summoners War จัดเต็มนี่ก็คือเป็นการใช้คัมภีร์เวทมนต์นะครับผม ก็คือถ้าเกิดเราสุ่มกาชาเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะได้ของพวกนี้มานะฮะก็คือพวกใบสุ่มได้มาคืนนะฮะ10 ครั้งก็ได้มา10มาได้มา1ใบนะฮะ30 50 80 100 120แล้วก็150ครับผมก็เป็นการ support เล็กๆน้อยๆจากทางเกมนะฮะก็คือหมดนี้ก็คือได้มาประมาณ3 3 2 2นี่ก็กลายเป็น เป็น10 11 12 12ใบนะครับผม13ใบรวมไปตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าก็ดีกว่าไม่มีนะฮะก็โอเคครับผมแล้วก็เริ่มต้นการฝึกนะครับผมมาในโหมดของบรรลุความสำเร็จนะฮะ เริ่มต้นการผนึกกำลังครั้งใหม่ครับผมก็เป็นการต่อสู้ใน boss กิลนะครับผม boss กิลก็คือเราสามารถเข้ามาในกิลนะฮะแล้วก็กดจุดจมกิลเลยฮะคือในกิลเนี่ยมันจะมีโควต้าลง2ทีใช่ไหม แล้วก็เราสามารถลงไปพร้อมกันได้เลยหรือจะลงใครลงมันก็ได้ครับผมซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าลงจริงลงพร้อมกันก็ดีนะฮะเพราะว่ามันช่วยกันทำ damage ได้ดีนะลงคนเดียวมันก็โดนแบบว่ามอนลุมถึงนะฮะเพราะฉะนั้นนัดกันลงดีๆนะฮะสำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะลงตรงนี้ครับผมก็จะนับเป็นครั้งเป็นครั้งนะฮะ เป็นครั้ง ไปนะเดี๋ยวผมเข้าถึงหมดไปเข้ามาในนี้ก่อนโอเคครับผมลงไป2ครั้งก็ได้มา2รางวัลนะฮะ3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งก็ได้มาถึงนี่ครับผมก็และเวลากิจกรรมมันก็ไม่มีเวลานะครับผมซึ่งก็ คงจะ ไม่จำกัดนะครับผมเวลาไม่จำกัดจนกว่าเขาจะเอาออกหรืออาจจะไม่เอาออกเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรา มันน่าจะทำนานอยู่นะ10 ครั้งเนี่ยแล้วก็ ค้นหาดันเจี้ยนลับนะครับผมค้นหาดันเจี้ยนลับที่คือเนี่ยมันจะเป็นการลดพลังงานจาก quest เล่นซ้ำนะฮะพวกเนี้ย ก็เท่าที่ผมเข้าใจก็คือเป็นเราไปปล่อยเล่นโหมดเล่นซ้ำอย่างเงี้ย แล้วเราเหมือนจะแบบว่าเจอดันเจี้ยนลับเนี่ยครับผม แล้วให้เราเคลียร์ดันเจี้ยนลับนะฮะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าครับเพิ่งไม่แน่ใจนะว่าการเล่น quest ซ้ำมันจะไปเจอดันเจี้ยนลับยังไงนะเพราะยังไม่ได้ลองนะเพราะแต้มของไอเล่นลับนั้นหมดละ อันนี้ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมคำขอของกิวนะคำขอของกิวนะผมทั้งหมด20 ครั้งนะครับผมเห็นไหม เนี่ยได้2ครั้งก็จะเป็นเงินเป็นพลั่วครับผมเป็นดวงจิตมังกรนะฮะไม่รู้จำชื่อได้ปะเนี่ยโอเคลมหายใจชีวิตนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมที่ดีที่สุดคือเดวิลม่วง5ดาวครับผม ทีนี้เราก็จะมี2แบบวิธีการเล่นครับผมคือเราทำวันละ3ครั้ง คำขอส่งเป็นกิววันละ3ครั้งอย่างเงี้ย เราจะทำทีเดียวหมดเลยก็ได้ครับผม นี่ฮะเนี่ยเราสามารถทำทีได้หมดเลยนะแบบว่าถึงผมจะทำไปแล้ว3 ครั้งนะเราก็ยังสามารถกดรับได้ครับผมทำไปแต่มันจะไม่ได้รางวัลแล้วนะ มันจะไม่ได้รับรางวัลแล้วอะ แต่ทำเพื่อเอาแบบรีบดันเอาสลามม่วงเนี่ยก็โอเคนะฮะก็ถือว่าช่วย up skill นะ แล้วก็ Roulette Arena ครับผม Roulette Arena นี่คือได้มาจากเขาจะบอกนี่ครับผม arena ท้าดวลคือเข้าร่วมคือได้1แต้มชนะได้3แต้มเสมอได้2แพ้ได้1ครับผมคือขอให้คุณเขาเล่นเนี่ย ยังไงคุณก็ได้ครับผม อันนี้ท้าดวลธรรมดานะฮะอันนี้คือข้างล่างนี่คือ arena ท้าดวลเดือดครับผมเข้าร่วมคือ2ชนะคือ3ฮะขอแค่เข้าร่วมเนี่ยคือเขาบังคับให้เข้าร่วมเลยนะเข้าร่วมก็ได้2แล้วอะ เนี่ยครับผมเสมอ ก็ได้2แพ้ก็ได้1ครับผมก็จะมีแต้มที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการเข้าร่วมนะเหมือนให้เข้าร่วมแบบตั้งใจให้เข้าร่วมนะฮะซึ่งในโหมด ไอตัวเข้าร่วมนี่คือ arena นี้นะครับผมอันนี้คือธรรมดาฮะธรรมดาแล้วก็สามารถแบบว่ากด refresh หา คู่ท้าชิงที่คู่ควรได้เลยนะฮะซึ่งผมก็เป็นประเภทแบบขี้เกียจนะฮะผมก็กดหาแต่พวกแบบที่มันกวาดล้างได้อย่างเงี้ย เราได้แต้มมานะฮะ นี่วิธีการเล่นนะครับผม นี่ จริงๆผมว่าถ้าเกิดจะขี้เกียจยังไงนะฮะอย่างน้อยๆก็พอถ้าเกิดเข้าเกมแล้วจำได้อย่างเงี้ย คุณก็น่าจะเข้ามารี แบบนี้นะผมไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะ หาที่มันกวาดล้างได้ก็พอนะเพราะว่ามันสู้กันเนี่ยมันช้านะฮะผมแล้วก็ทริคอีกอันหนึ่งในการเล่นเอาแต้มมาเยอะนะฮะ ก็คือ การกดตั้งค่าเอามอน พวกกีกี้ลงครับผมพวกเห็ด3ตัวลงแล้วตัวอะไรก็ได้กากลงนะครับผมแล้วก็มารอบันทึกการต่อสู้นะฮะ มันจะมีคนมาสู้เราแล้วชนะเราไปนะให้เรากดแก้แค้นเขาเอานะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดเราพลังสู้เขาได้เราก็จะแบบกวาดล้างได้เลยเนี่ยแบบนี้ครับผมเนี่ย เห็นไหม มันก็ถ้าถามก็คือแต้มอาจจะไม่ได้สูงมากนะฮะ แต่มันจะเล่นง่ายครับผมมันจะทำให้เราแบบ ใช้แต้มเนี่ยได้แต้มลูกรูเล็ตนี้เยอะนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม อันนี้นี่คือเราที่เราโจมตีไปเนาะโอเคฮะเราก็จะได้แต้มมาไอ้คือมันเยอะมากนะมันเยอะจนเราลงไม่ไหวนะฮะมัน70อันนะมันทะลุโควต้าตันแล้วใช่ไหมเนี่ย มันเยอะมากเลยแบบ มันโอ้โหมันสู้ไม่ได้กี่ทีมนะซึ่งแน่นอนผมขี้เกียจไปนั่งรอนะฮะ <laughs> จะมาสู้มันแล้วผมแล้วก็แบบไอ้พวกนี้ก็คือผมก็สอนไปในคลิปก่อนอันนี้นะฮะว่าวิธีการเล่นมันเป็นยังไงนะฮะ ก็มันก็ซื้อประมาณ20ครั้งเนาะก็ในเวลาประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมก็ถือว่าของรางวัลใช้ได้อยู่ เนี่ยครับผมเดี๋ยวพอได้ของรางวัลมาแล้วก็หมุนรูเล็ตฮะ ถ้าได้ใบกาชามันจะดีมากเลยนะ ในนี้ผมสนแค่ใบกาชาเดียวนะฮะกับแต้ม arena นะฮะนอกนั้นผมไม่อยากได้เลย <laughs> แต่พอบอกไม่อยากได้นี่มันให้มาเต็มๆเลยนะ เงินเนี่ยโอ้โห3ทีเย็ดเป็ด สักทีเถอะ อันนี้ยังดีกว่าเงิน 20,000 นะฮะมีประโยชน์ 20,000 นะ โอเค 30,000 นะฮะพอดาบไม่อยู่จดปั๊บมา3ทีเลยโอเคครับผมก็หลักกิจกรรมก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ คำขอของกิวเนี่ยก็อย่าลืมนะครับผมใครรีบก็ไปนะฮะผมก็นี่ว่าจะรีบทำเหมือนกันนะเพราะว่าน้องเบสผมเนี่ย ขาด skill แค่ขั้นเดียวนะครับผมเนี่ยขาด skill นี้ก็จะตันละ นี่ แล้วก็เราเก็บไว้ปลุกพลังนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะผมในการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะผมรวมถึงช่วงเช้าด้วยนะคิดว่ามันจะมีบางกิจกรรมเนี่ยเพิ่งเข้ามาช่วงเช้าก็คือกิจกรรม arena นะฮะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม